ภูมิใจนำเสนอ หมากฝรั่ง ลดอาการปวดได้ ช่วยไก่เราได้ ตามมาดู ให้เสียงบรรยายโดย อ.ชัย ไผ่ตัน สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเสนอนะครับ หมากฝรั่ง ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ หมากฝรั่งคนเล่นไก่นี่ควรรู้ ส่วนมากจะรู้กัน สามารถช่วยไก่เราได้ ที่อยู่ในสนาม เช่น อุ้งเท้าบาง บาดเจ็บ หรือปากหลุดทำยังไง ไม่ให้ไก่เสียวปาก ก็เพราะหมากฝรั่งเนี่ยฮะช่วยได้นะครับ ขออภัยนะครับ นี่ครับ หมากฝรั่ง ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ชุ่มคอเวลาเราไปสนามไก่ก็นะเสียงมีนะใช้เสียงได้เต็มที่นะครับ แล้วเศษของมันเนี่ย กรณีปากหลุดก่อนจะเข้าปากนะคุณเอาลองก่อนนะลองแกนในก่อน ลองแกนในก่อนแล้วค่อยเข้าปากนะครับจำไว้เลยนะครับ หรืออุ้งเท้าเป็นแผล เป็นแผลแล้วไก่จะไม่ขึ้น ไม่บิน เพราะว่าแถวอีสานก็ว่าขยาดขยงนะคือกลัวนะครับนะเวลาลงพื้นแรงๆใช้นี่รองอุ้งเท้านะครับหมากฝรั่งรองอุ้งเท้าแล้วค่อยพลาสเตอร์รัดทำเป็นรองเท้าให้นะครับ เวลาตกลงพื้น ไก่ก็ไม่เจ็บ ไม่เจ็บแล้วพลิกสถานการณ์ได้หมากฝรั่งสุดยอดนะเป็นของวิเศษนะฮะสำหรับคนที่เล่นไก่นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายรายละเอียดอีกที ตามไปดูกรณีปากบนหลุด ให้นำหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้ว มาลองแกนปากในก่อน ก่อนที่จะเข้าปากบน ช่วยให้ไม่ปวดไม่เสียวปาก กรณีอุ้งเท้าสึกบาง ให้นำหมากฝรั่งที่เคี้ยวแล้ว มารองอุ้งเท้าก่อน ก่อนที่จะพันเทปเป็นรองเท้าให้ ช่วยให้ไม่ปวด ไม่เสียวอุ้ง หมากฝรั่งวิเศษมาก คนต้องเคี้ยวก่อน ทำให้ชุ่มคอเสียงใสกังวาน และยังนำมาใช้ประโยชน์ได้ ช่วยลดอาการปวดของไก่ได้ด้วย ขอฝากสิ่งดีๆ ที่ควรรู้สำหรับคนเลี้ยงไก่ รู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหาม สวัสดีครับ